กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมทุย
เดี๋ยวเรามาดู trailer เกม Lords Mobile กันนะครับผม จะเป็นยังไงเมื่ออาณาจักรนั้นสั่นคลอน โล่ barrier ได้ถูกสลายหายไป มันจะเกิดอะไรขึ้น เอาละ <laughs> ไม่มีใครปกป้องบ้านกันได้แล้วสินะ พวกเราพร้อมหรือยัง ส่งไอตัวเล็กไปดูก่อน เราส่งหน่วยสอดแนมไปดูก่อนว่ามันมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเราจะไปดูว่าเจ้านี่เนี่ยเราควรจะบุกทางไหนดีอะไรยังไงดีไอ้นี่ขี่ตัวเล็กๆเขาเรียกว่าตัวอะไรวะทีเล็กปะไม่ใช่ทีเล็กทีเล็กมันตัวใหญ่กว่านี้ นะฮะเขาเรียกว่า raptor เอาละฮะได้รับสารลบแล้วพวกเราจัดขบวนทัพเลย มาพวกเราขยับทัพเข้าไปขยับทัพเข้าไป มาพวกเราได้เวลาแล้วพวกเรา let's go <laughs> แล้วไอ้นี่ร้องอยู่คนเดียวเลยนะเอาละจังหวะนี้ตั้งทัพพวกเรายิงปืนใหญ่ใส่มันเลยโอ้โห เอาละครับผมบอกเลยว่าเดือดมาก
เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม Maser Gamer คนเดิมครับผมเป็นไงครับ Lords Mobile ตอนนี้บ้านของผมเป็นไงอลังการงานสร้างปะตอนนี้กำลังสร้างเพิ่มอยู่เลยนะฮะตอนนี้นะฮะผมเลเวล39 พลังผมมีอยู่ 1,190,000 นะครับผมนี่ครับแล้วนี่ก็คือกิลด์ของผมนั่นเองมาเดี๋ยวเรามากดช่วยเหลือนะครับผมนี่ช่วยเหลือไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะตอนนี้ผม VIP 8 ผมบอกเลยว่าผมในสายเปย์ตัวจริงนะฮะ นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูบริเวณรอบๆบ้านของเรานะครับผมเป็นไงอันนี้ก็คืออาณาจักรของเราอาณาจักร Kingdom 47 ของเรานะฮะ Maser Gamer เราอยู่ตรงกลางเมื่อกี้นะฮะจะมีสีส้มๆนะฮะมาแทรกแซงบ้านผมเห็นไหมบ้านไหม้ไปละสร้างไงมาอยู่แถวนี้บ้านไหม้ไปเดแล้วทีนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรม Kingdom vs Kingdom นะครับผม นี่แหละฮะก็คือ Wonder นะฮะที่เราต้องมายึดถ้าเกิดเราสามารถยึดตรงนี้ได้เนี่ยเราจะได้ทรัพยากรที่ค่อนข้างมากนะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยมีเจ้าของอยู่แล้วนะฮะคนที่ยึดไปก็คือ JJJ Bomb นั่นเองผมบอกเลยว่าคนนี้เขาโหดจริงนะฮะพลังเขาก็ไม่เท่าไหร่นะห่างกับผมนิดเดียวนะพลังเขาประมาณ500ล้านนะฮะพลังผมล้านเดียวนะฮะ ห่างกันโอ้โห500เท่าแบบว่า <laughs> โคตรโหดเลยนะฮะ บอกเลยว่าหนักหนักถ้าผมไปบวกกับเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเหมือนเอาชีวิตไปทิ้งนะฮะผมจะไม่ไปบวกกับเขาแน่นอนนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถเปิดได้ตอนนี้ยังไม่สามารถตีได้นะเพราะว่าตอนนี้เหมือนจะมีออร่าป้องกันอยู่นี่ฮะอีกประมาณนาทีครึ่งนะครับผมก็จะสามารถตีได้แล้ว แล้วทีนี้นะฮะถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะยึดตรงนี้ได้นะเรายังมีรอบๆให้เราสามารถไปยึดได้นะครับผมแต่ว่าไอ้ตรงนี้ก็ของ JJJ Bomb เขาเหมือนเดิมนะฮะ เอาละครับผมแล้วตอนนี้นะฮะอีกไม่กี่สิบวิเท่านั้นนะครับเบสหรือว่า Wonder เนี่ย จะเปิดให้เราเข้าไปยึดได้นั่นเองนะครับผมเอาละฮะตอนนี้ยังไงครับตอนนี้ใกล้เปิดแล้วฮะแล้วเปิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาดูกันซิว่า JJ Bomb เนี่ยเจ้าเก่าเขาจะมายึดหรือเปล่าเอาดูเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเจ้าเก่าเขาจะมายึดหรือเปล่ามาแล้วครับผมเดินมาละเดินมาเหมือนแบบว่ากลับบ้านตัวเองอ่ะเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ มาแล้ว จังหวะนี้ขาใหญ่มาคือพลังเขาเยอะเกินอ่ะคือแบบไม่มีบ้านไหนเขากล้ามายึดแข่งกับคุณ JJ Bomb นี่เลยนะฮะ คือแบบว่าคนนี้แบบของจริงอ่ะเรียกได้ว่าของจริงนะฮะ เอาละครับผมตอนนี้เขาน่าจะเดินมาถึงแล้วนะเดินมาถึงปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะใช้เวลากี่วิในการตีนะฮะยังไงครับผมเรียบร้อยครับขึ้นชื่อแล้วฮะแป๊บเดียวเท่านั้นเองอ่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นเองเขาสามารถยึดได้เป็นที่เรียบร้อยฮะโอ้โหของจริงเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันบ้างนะตรงนี้แบบว่าเราเห็นแล้วว่าโหดแค่ไหนนี่ครับตรงนี้มี THA นะฮะเหมือนจะเป็นแคนคนไทยนะฮะเดินเข้ามาแล้วครับผมแล้วก็จะมีข้างหลังเข้ามาอีกตี้หนึ่งนะฮะ มาครับจังหวะนี้นัวประสาทกันแล้วครับนัวประสาทกันแล้วครับผมยังไงฮะเอ้าเดินกลับไปแล้วที่เดินกลับไปนี่คือแพ้นะฮะที่เดินกลับไปนี่คือแบบว่าแพ้แล้วก็เลยแบบเดินกลับบ้านคนที่แพ้ก็ต้องเลียแผลตัวเองนะฮะแล้วตอนนี้เหมือนจะโดนยึดได้แล้วป่ะ ขึ้นชื่อแล้วนะฮะตอนนี้ขึ้นชื่อแล้วนะฮะเป็น THA Skyforce นั่นเองนะฮะที่ยึดไปได้โอ้โหอันนี้เหมือนจะเป็นกิลคนไทยนะฮะแหมไม่ธรรมดาจริงคนไทยเรา คนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะ โอเคครับผมหลังจากที่เราดูการตี Kingdom vs Kingdom กันเสร็จนะฮะเดี๋ยวเราจะไปแนะนำวิธีการเล่น Guild Fest นั่นเองนะฮะการเล่น Guild Fest เนี่ยสมาชิกในกิลทุกๆคนนะฮะต้องมาช่วยกันเล่นนะครับผมเพื่อที่จะทำให้กิลของเราเนี่ยขึ้นเป็นอันดับต้นๆให้ได้นะครับผมเพื่อที่จะไปชนะกิลพี่แป้งกิลพี่กิตกิลพี่ไม้นะฮะเราต้องเอาชนะกิลพวกเขาให้ได้นะครับผมทุกๆคนอย่าลืมมาช่วยกันเล่นด้วยนะ เอาละครับผมเดี๋ยวต่อไปนะฮะผมจะพาไปเล่น Guild Fest นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรากดเข้าไปตรงอันนี้เลย จากนั้นนะฮะตรงนี้ฮะเลื่อนมาจะเขียนว่า Guild Fest นั่นเองเรากดเข้าไปเลยครับ แล้วทีนี้นะฮะก็จะมี Guild Fest หรือว่าเป็น quest guild เนี่ยให้ทำหลายๆอย่างเลยนะฮะที่นับเวลาอยู่ก็คือมีคนทำไปแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูอันที่เรายังไม่ได้ทำกันดีกว่ามีอันไหนน่าสนใจบ้างฮะ
ทำ quest guild
อันนี้คือทำ quest guild นั่นเองนะครับผม อันนี้คือใช้เงินกิล500,000นะฮะซึ่งเยอะมากก็สำหรับใครที่อยู่ในกิลของผมนะฮะใครที่ยังไม่ได้ทำ guild fest นะครับมาช่วยกันทำนะรับรองว่ามันจะทำให้กิลเราขึ้นอันดับหนึ่งได้ไม่ยากแน่นอนนะครับทุกๆคนถ้าเกิดทุกๆคนร่วมมือกันนะครับ
และนี่ก็คือสถานที่ประลองอ้าวโดนกระโดดถีบหน้าสั่นกันเลยทีเดียวเฮ้ยแกบังอาจมากเลยนะนี่แน่เอาธนูไปกินเฮ้ยเดี๋ยวนี่ไงเรามีโล่อ้าวเฮ้ยมันซ้ำมันจะมาซ้ำเหรอเอาไงนายจะเอายังไงโอ้โหเตะมาขนาดนี้เหยียบหางเลย <laughs> ตัดหางดิทำไมไม่ตัดหาง เฮ้ย เขาไม่มีเกราะเลยนะไออัศวิน เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ้าวมีคนอยากมีบทเหรอมีคนอยากมีบทเหรอเอาแล้วมีคนอยากมีบทอย่างนี้เดี๋ยวจะเขียนบทให้สักหน้าสองหน้า พวกเราบุกเฮ้ยพวกเราบุกเหมือนกันเว้ยเอาละครับจังหวะนี้นัวนัวเนี่ยนี่ไงโอ้โห บังอาจมากเฮ้ยนี่มันนักธนูอ้วนนะ โคตรหล่อ <laughs> มีการยิงมาเอาปากรับด้วยนะอะไรจะเท่อะไรเบอร์นั้นนี่ไงโดนโดดถีบหน้าไปเลยเฮ้ยแกบังอาจมากแกเอาพลังนี่ไปกินเฮ้ยพลังอะไรวะน่ะโอ้โห บ้านแตกเลยเหรอเอ้าโดนจับซะงั้น <laughs> น่าสงสารน่ะ เอ้า โดนจับซะงั้นเลยเอ้าแมวเหมียวแมวเหมียวน้อยผู้น่ารัก
ข่าวนี้ครับผมได้ข่าวมาว่าแป้งมาตีบ้านผมเว้ย ใช่ไหม ผมว่าผมเริ่มหมั่นไส้แป้งแล้วเดี๋ยวเราหาแป๊บนึงนะฮะประวัตินี่ไง battle ครับผม ดูครับแป้งมาตีบ้านผม แป้งมาตีบ้านผมครับคือผมอยู่เฉยๆของผมอะแต่แป้งมาตีบ้านผมอะ ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ นะดูดิ นี่ครับอันนี้ก็คือเราสามารถดูย้อนหลังได้ใช่ไหมครับนี่ฮะเราสามารถดูย้อนหลังได้นะครับผมดูครับแป้งมาตีบ้านผมฮะโอ้โหเดี๋ยวนี้แป้งชักจะเหิมเกริมเกินไปแล้วนะ ดูครับจังหวะนี้มาดูกันดีกว่าว่าแป้งบุกบ้านผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้นี่ทีมผมนี่โอ้โหดูไหลเป็นน้ำเลย หลอดนี่ไหลเป็นน้ำเลยฮะเฮ้ยแต่ผมจะไปสู้กับแป้งนี่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะเพราะว่าแป้งมาตีบ้านผมนี่บ้านผมก็ดูเด็ เอ้ยบ้านผมก็จะแตกแหกไปหมดแล้วนะ โอ้โหไม่น่าจะไหวนะฮะบ้านผม เอ้ยเอายังไงดีอ่ะผมไม่ตีบ้านแป้งก็ได้นะผมจะไปตีรอบๆบ้านแป้งให้หมดเลยนะฮะเขาหาหมั่นไส้ ดูดิโอ้โห แพ้เลยครับ แป้งนี่คนนี้นี่ร้ายกาจมากนะฮะไม่คิดว่าหน้าตาดีๆจะเป็นคนนิสัยแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปบ้านแป้งกันเลยดีกว่าครับผมบ้านแป้งอยู่ไหนนะได้ข่าวว่าอยู่ใกล้ๆกันเลยนะฮะ ได้ข่าวว่าอยู่ใกล้ๆกันเลยเดี๋ยวเราหาก่อนนี่ไงนี่ไง OSC zbingz ดูบ้านแป้งครับผมนะฮะ ซ่าแล้วเดี๋ยวบ้านแป้งได้ไฟไหม้เหมือนบ้านรอบๆนะแป้งนะระวังไว้ก่อนนะนี่ใช่ไหม OS zbingz นี่ไงเจอแล้วฮะเจอตัวการแล้วบ้านแป้งเขาเปิดโล่ไว้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปตีบ้านหลังอื่นที่อยู่รอบๆนะฮะ แบบว่าซ่าเหรอซ่าเหรอพี่แป้งอะ เราตีบ้านหลังไหนดีฮะ เอาแบบว่าเอาให้ยับเลยอะบ้านรอบๆเนี่ยตีให้บ้านไฟไหม้ให้หมดเลย โอ้โห อีวาเกมเมอร์ อีวาแบนดิต อีวามาทำอะไรแถวนี้นะฮะ กิวอีวา
บ้านแป้ง
กิวอีวามาพังบ้านแป้งเหมือนกันนะฮะ เหมือนจะมีความหลังกันหรือเปล่านะฮะ คนพวกนี้นะฮะ ตอนนี้ผมเริ่มคันไม้คันมือแล้วฮะ ดูครับ โอ้โห กิวอีวายังวิ่งต่อฮะ วิ่งไปแล้วครับผม นี่พังให้ยับเลยนะ กิวอีวากับกิวแป้งนี่เขาเป็นอะไรกันหรือเปล่านะฮะ ไม่รู้ว่ามีประเด็นทางสังคมอะไรกันเกิดขึ้นนะฮะ รู้สึกว่าบ้านของฝ่ายแป้งนี่ไฟไหม้รัวๆนะฮะ อยู่ยากจริงๆครับผม แถวนี้แม่งเถื่อนนะฮะ ไม่เจ๋งจริงอยู่ไม่ได้นะฮะ
เอานี่แล้วกัน
เอาบ้านหลังนี้เลยแล้วกันนะฮะ ข้อหาหมั่นไส้ครับผมนะ นี่ไง เรายังไงดีฮะ
เราตาย
ทหารเราหมด ทหารเราตายหมด ฉะนั้นเนี่ยขอไปเพิ่มทหารก่อนนะฮะ ลืมไปนะฮะว่าแป้งมาตีบ้านนะ ทหารตายหมดเลย เรากด finish healing ไปเลยครับผม นี่ โอ้โห ฮิวไปทั้งหมดกี่หมื่นตัวเมื่อกี้นะ มองไม่ทันนะฮะ โอเค ตอนนี้หมั่นไส้แล้วฮะ เราจะกลับไป เราจะ come back is real เราจะกลับไปตีคืน ตีตัวแม่ไม่ได้ก็ตีตัวลูกนี่แหละนะ ไหนหาก่อน หาเหยื่อก่อน เอายังไงดี เอาตัวนี้เลยแล้วกันนะ พลัง 400,000 นะ มาเด auto selection ไปเลยนะครับผม มาครับ คราวนี้เรากดแบบ auto ไปเลยฮะ แล้วเราบุกไปเลยครับผม มาดูกันเซ ยังไงฮะ speed up เลยไหม กด speed up ไปเลยฮะ กด use ไป นี่ครับ ตอนนี้ครับ ทีมเรากำลังเดินไปละ เดินไปด้วยความใจจดใจจ่อนะฮะ แบบว่าพังแน่นอน กะว่าพังแน่นอนนะฮะ เอาตัวแม่ไม่ได้ก็เอาตัวลูกนี่แหละนะ เอาละครับ เดินมาแล้วครับผม OS Maser ครับผม ชื่อก็บ่งบอกแล้วฮะว่าใครเป็นใครนะฮะ zbing ถ้าเกิดไม่เปิดอันนั้นไว้นะ ถ้าเกิดไม่เปิดไอ้ barrier ไว้นะ เจอกัน รับรองว่าอยู่ไม่ครบ 32 แน่นอนนะ เดี๋ยวเราได้รู้กันเลยอ่ะ ตอนนี้อีกประมาณ 40 วินะฮะ ประมาณ 42 วิเราเดินถึงนะครับผม เราก็รอไปก่อนนะฮะ เราก็ดูนกชมไม้ไปนะฮะ ชมนกชมไม้ไป มีหนอน1ตัวนะฮะ มีหนอน1ตัว mega maggot อะไรนะ นี่ครับ เราเดินแล้วเราก็ทำเครื่องหมายอะไรไป ร้องไห้ไป ร้องไห้ เมื่อกี้นะฮะ นี่ ร้องไห้ไปด้วยตามทาง อุ้ย ใช้ 1,000 เลยเหรอ โอ้ย มันแพงไปนะบางทีนะ เราไม่ใช้ดีกว่านะ เราแบบเจียมตัวนะ สงบเสงี่ยมเจียมตัวไม่วุ่นวายกับใครนะครับ มาครับ เดินมาใกล้ถึงแล้ว 10 วินะ รอรับได้เลยอ่ะ รอรับได้เลยบ้านหลังนี้อ่ะ รู้เลยว่าอะไรจะมาเยือนนะครับผม มาครับ มัจจุราชมาเยือนแล้วนะฮะ Winter is coming นะครับผม เรามาดูกันเลยดีกว่า เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าศึกครั้งนี้จะเป็นยังไง มาครับผมมามีทหารตัวใหญ่2ตัวไว้บุกไปเด็ทีเดียว ทีเดียวพลังเขา 21,000 นะฮะพลังทีมนั้น 21,000 ถือว่าสูสีกับเราอยู่นะธรรมดาที่ไหนล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นไปมาบุกบ้านเขาเฮ้ยเจมาบุกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนเฮ้ยเฮ้ยทำไมพลังเราลดเป็นน้ำเลยวะพลังเราลดเป็นน้ำเลยมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอาใหม่ได้ไหมเนี่ยไม่ยอมว่ะผมว่าผมรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วว่ะตอนนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีนะตอนนี้บ้านผมโอ้ shit โอ้ no เอาว่ะ ไม่ดีแล้วจังหวะนี้ไม่ดีแล้วตอนนี้เหลือ 15,000 นะทีมเขายัง 18,000 อยู่เลยเฮ้ยหมดแล้วว่ะจังหวะนี้เรียบร้อยมิดหลอดมิดหลอดเขาเหรอไม่เรานี่แหละมิดหลอดวิ่งดิรออะไรอ่ะวิ่งดิ เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่เราแพ้เหรอเนี่ย ไม่ได้แล้วฮะ ทำไมเรามาตายแบบนี้มันไม่ใช่ฮะผมไม่ยอมเด็ดขาดผมไม่ยอมเด็ดขาด เราแพ้เขาได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ไม่ได้แล้วฮะเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วฮะ เดินกลับบ้านเลยครับผมรออะไรฮะคนที่แพ้ก็ต้องเลียแผลตัวเองครับ กลับไปนอนเลียแผลตัวเองก่อนฮะโอ้โหมาอย่างหงลงอย่างหมาฮะ โอ้ พูดแล้วก็กลับบ้านดีกว่า นี่ครับทหารตายครับผม I need healing ฮะ I need healing ครับผมกด heal สิครับรออะไรโอ้โห 6,000 กว่าคนเลยเนี่ยทหารเรา สร้างทหารเพิ่มก่อนครับตอนนี้เราต้องสร้างทหารเพิ่มก่อนไม่ได้แล้วฮะทหารเราหมดเลยครับผม ทหารเราตายเบิด ตายเบิดเลย ทหารเราน้อยกว่าเฉยๆนะเมื่อกี้ นี่ครับเราอัปเกรดเข้าไปครับผมสร้างยิงไกลครับผม เพชรเราเยอะครับผมผมมาทุนนิยมนะฮะ บ้านผมรวยนะเติมมาอย่างเดียวอ่ะเนี่ยกดอีกกดอีก คราวนี้จะไม่มีการแพ้ดังนั้นครับผมนี่ครับเรายัดเข้าไป ยัดผม all in เลยรอบนี้ผม all in เลย บอกเลยว่านรกจะมาเยือนอีกรอบนะฮะสำหรับกิวนั้น นะตอนนี้เพชรผมจะหมดแล้วครับผมใจเย็นๆนะบอกตัวเองให้ใจเย็นๆไว้ก่อนนะใจเย็นไว้ก่อนนะ <coughs> โอเค อันนี้คืออะไรฮะรับกดรับไว้ก่อนนะ นี่ครับทำ quest ครับผมมีคนขอความช่วยเหลือมาเรากดช่วยเหลือไปฮะนี่ฮะทำ quest ที่เราสำหรับ guild quest เนี่ย quest ที่ทำง่ายๆเนี่ยเราก็พยายามทำไปก่อนนะฮะสำหรับ quest ที่ยากๆนี่ก็ช่วยกันทำนะฮะ นี่ครับผม เราช่วยกันทำนะทุกๆคนเพราะว่าเราคือครอบครัวเดียวกันนี่โอ้โหยังหล่อ ทหารเรายังไม่กลับครับผมทหารกำลังย่ำต๊อกอยู่นะฮะอีกประมาณ1 นาทีถึงจะกลับถึงบ้านนะฮะ ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ว่าเอ้ยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะมันผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะ ตอนจังหวะเข้านี่เราให้พลธนูเข้าก่อนหรือเปล่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะฮะกำลังคุยแผนกันอยู่นะฮะคือพวกเราต้องคุยกันเยอะเลยนะฮะเพราะว่าเราแบบเจ็บจริงๆนะฮะ กะว่าจะไปบุกบ้านเขาแต่ว่า ผลที่ตามมานี่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะแล้วกิวอะไรเนี่ยไปบุกในกิวผมหรือเปล่า ใช่ไหมโอ้โหกิวอีวานะฮะกิวอีวานี่เหมือนแค้นนะฮะเหมือนมีความหลังอะไรกันสักอย่างนะฮะ โอ้โห กิวอีวานี่บุกรัวๆนะฮะ กะว่าจะไม่ให้กิวของแป้งนี่ตั้งตัวได้เลยนะครับผม โอ้โหแล้วใส่เลยฮะจังหวะนี้ใส่แล้วฮะใส่แล้วฮะเป็นกำลังใจให้กิวอีวาดีกว่านะฮะ เพราะว่าแป้งมาตีบ้านผมนะผมหมั่นไส้นะฮะผมหมั่นไส้ ไม่ชอบเลยอ่ะมาตีบ้านผมอ่ะโอ้โหบ้านหลังนี้ไม่ไหวฮะถึงก็ต้องว้าบ้านหนีกันเลยทีเดียว ไม่ไหวจริงๆฮะกิวอีวานี่บุกโหดจริง <laughs> ออกกิวไปเลยครับ แถวนี้มันเถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้บ้านแตกออกกิวไปเลยครับผมโอ้โหไม่คิดว่ากิวแป้งจะอ่อนแอขนาดนี้นะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาเลเวลบ้านน้อยๆครับผมเอาเลเวลบ้านเยอะๆแล้วรู้สึกไม่ไหวนะฮะนี่ scout ไปดูก่อนนะเราจะเข้าไปสอดแนมครับผมเสียตังค์นะเฮ้ยนิดๆหน่อยๆนะไม่เท่าไหร่นี่ครับเราส่งหน่วยลูกเสือนะฮะหน่วย scout ไปแล้วฮะ วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับมานะฮะเพื่อมารายงานผลนั่นเองนะครับผม มาแล้วครับกำลังวิ่งอยู่กำลังวิ่งอยู่แต่เร็วนะ นี่เป็นตัวที่วิ่งเร็วมากนะครับผม นี่ครับผมดู report นะฮะ มีการบอกทรัพยากรต่างๆด้วยนะฮะว่ามีอะไร soldier ทหาร soldier ทหารมี0คนครับผม ทหารตายหมดอย่างนี้บุกมันเลยเด้ เอ้ยอย่างนี้เรารู้เรื่องเลยนะฮะ เราโจมตีเลยดีกว่าโจมตีเลยดีกว่านี่ auto ไปฮะ auto ไปเลย บุกไปเลย
ทหารม้าเน้นไว
ทหารม้าเว้นทหารม้าไปเลยครับเน้นไวๆนะฮะ มาเราเจอกันครับเดินทางอีกประมาณกี่นาที1นาทีนะฮะถึง1นาทีถึงแน่นอนนะฮะจังหวะนี้ก็เหมือนเดิมครับเดินชมนกชมไม้ไปนะฮะแวะห้างช้อปปิ้งเลยไหมล่ะอะไรจะชิลขนาดนั้นนะฮะ ทหารเขาหมดแล้วแบบเราไปตีอย่างนี้เหมือนเป็นการแบบตบเด็กหรือเปล่านะฮะบางทีผมก็รู้สึกสงสารเขานะแอบสงสารในใจนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเพราะว่าแป้งมาทำผมก่อนนะผมไม่ยอมนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันมีที่มาและที่ไปไว้ ไม่ใช่ว่าผมอยู่ดีไปตีนะแป้งมาตีผมก่อนไงคือผมก็ไม่เข้าใจว่าแบบทำไมมาถึงมาตีผมนะ จะโทรไปถามมันก็กลัวจะเกรงใจไปนะฮะก็เลยแบบว่าตีบ้านคืนแล้วกัน แล้วบ้านตัวเองเปิดออร่าเนี่ยเปิดบาเรียไว้ด้วยไงตีไม่ได้นะฮะต้องมาตีบ้านรอบๆนะ ทำให้แบบบ้านรอบๆเขาแบบเป็นทุกข์เป็นร้อนแทนอ่ะ พวกนิสัยไม่ดีนะฮะ นิสัยไม่ดีคนใจร้าย มาแล้วครับตอนนี้กำลังเดินมาด้วยความใจจดใจจ่อนะใกล้ถึงแล้วฮะ8วิ7วิ6วิมาถึงแน่นอน มาดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะบ้านหลังนี้จะต่อกรกับพี่เจไหวหรือเปล่าไปดูกันซิว่าการบุกครั้งนี้จะเป็นยังไงมาครับทหารม้ามาอย่างเดียวเลยทหารม้ามาอย่างเดียวเลยโอ้โหมีทหารคนเดียวยืนอยู่ข้างบนนะมาครับบ้านแตกมาแล้วบ้านแตกมาแล้วจบเลย <laughs> วิ่งหนีเลยโอ้เป็นไง เรื่องตบเด็กไว้ใจผมนะฮะ บ้านเขาไม่มีทหารไงไม่งั้นเราไม่กล้าซ่าขนาดนี้นะฮะเป็นยังไงล่ะ ถึงกับร้อง ไม่ได้อะไรเลยครับผมมาตีนี่ไม่ได้อะไรเลยนะฮะได้ความสะใจล้วนๆนะฮะ ได้ความสะใจทั้งนั้นครับผมบ้านเมื่อกี้บ้านไฟไหม้ไหมฮะบ้านหลังที่เราตีเมื่อกี้ นี่ไงเรียบร้อยครับบ้านไฟไหม้ไปเด้นะอย่ามาซ่านะบอกหัวหน้ากิวว่าอย่ามาซ่านะนี่คือการแบบเขาเรียกว่าการขู่ไว้ก่อนนะขู่ไว้ก่อนว่าหัวหน้ากิวอ่ะไปทำไว้ก่อนไงคือผมไม่อยากทำนะจริงๆผมเป็นคนรักสันติมากนะฮะ ผมแบบเปิดออร่าผมเปิดบาเรียตลอดนะฮะแต่ว่าปิดไว้แป๊บเดียวแป้งมาตีเลยนะฮะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะแป้งโอ้โหอีวานะฮะอีวานี่วิ่งบ้านเขาว่อนเลยฮะ โอ้โหเหมือนเก็บกดนะฮะ เหมือนกิวแป้งไปตีกิวอีวาหรือเปล่านะกิวอีวานี่แบบว่าใส่ยับเลยนะฮะ บ้านนี่ไฟไหม้เลยแถวนี้ โอ้โหหน่วยดับเพลิงไม่ทำงานด้วยครับผมแถวนี้ โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะฮะอย่าลืมนะครับกิลเฟสนะครับกิลเฟสอย่าลืมนะครับคนในกิลทุกๆคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นกิลผมหรือว่ากิลคนอื่นเนี่ยถ้าเกิดอยากให้กิลตัวเองเนี่ยขึ้นอันดับสูงๆนะครับอย่าลืมกดเข้าไปนะฮะเพื่อช่วยกันทำ quest กิลหรือว่ากิลเฟสนั่นแหละนะฮะก็อย่าลืมกดช่วยกันนะฮะก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นแถบคะแนนบอกอยู่นะครับผมเราสามารถเช็คอันดับของกิลเราได้นะครับว่าอันดับกิลของเราเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ถ้าเกิดใครที่อยากให้กิลตัวเองเวลสูงๆก็มาช่วยกันทำนะครับผม ถ้าเกิดใครที่อยากให้กิลตัวเองอันดับสูงๆเนี่ยก็มาช่วยกันทำได้นะครับเพื่อกิลของตัวเองนะฮะ โอเคครับผมส่วนวันนี้พี่เจ Maser Gamer นะฮะก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ